อะดิในที่หนึ่งอะติดใจอะดิไอดีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นต่อกันเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวพา ไปให้เขายิงยับเอายับยับไปเลย กด ใครอะ ให้กดล่ะ กดดิ let's go ต่อ EP แล้วได้ที่หนึ่ง EP นี้ต้องยับ บุกเต็มระบบ
เล่นมึงเลยวะ
เฮ้ยอีแก่ทำไมมันเล่นเก่งอย่างเลยวะ
ฮะ
เฮ้ยอีแก่มันมีกลยุทธ์ในการแบกนี่หว่า
เน็ตเนี่ยใส่ชุดไม่เหมือน
เฮ้ยลืมใส่ชุดนั้นว่ะเอาใหม่เอาใหม่ตาหน้า เฮ้ยพามไปล่อตีนดิไอเบอร์สามอะ
อืม
เฮ้ยพาเบอร์สามไปล่อตีนหน่อยดิ
มึงกูอาบแล้ว อีสัส
พาเบอร์สามไปล่อตีนหน่อย
มากูจะพาลงเองตรงนี้แหละ
เฮ้ยด่านไม่ชอบเลยว่ะตอนไหนจะถึงด่านรวมกันนะ
เอานี่ด่านญี่ปุ่นชอบนะเหอะ บอกโค้ดลงเลย
ไซโยนาละ
บอกโค้ดลงเลย
พาไปล่อตีนเลยเอาเลย มีไหมมีคนกลางร่มไหม
เอิ่ม
เดี๋ยวไม่มีว่ะ
ไม่มีวะ
ไม่มีไม่มี
มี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 
ไม่เห็นไม่เห็น ยัง
มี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 
มาตีหนึ่งพอดีเลย ใครได้ลงไปก่อนเลย
แล้วกูเน็ตปิง
เอ้าเน็ตหลุดเหรอมึงอะ
เฮ้ยมีว่ะ
ที่ใดใจได้รักและบ่
ไม่
แล้วค่อยตายสุขค่อยเด้อ เน็ตปิง
เดี๋ยววะ รอ
ไอ้ถ้าเรายิงอย่างเดียวเลย
อ๋อมันแน่นอน ของชอบนั่งไม่รู้เหรอ
ไม่รู้มาก่อนเลย
มายังวะ เจอละกูเจอละ นู่น น็อกละ ของชอบกูเลยอย่างเงี้ย เลิฟเยิบ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าเน็ตหลุด ชิบหายนะมึง
มันทำตามกูปะ
เฮ้ยโอ้โห อะไรทำตามไปดูดิมันมีตั้งแต่ EP ก่อนนู้นแล้วทำอ่ะ
ไม่กูทำก่อน
ใครทำก่อนกูทำตั้งแต่ตอนเล่นใหม่ๆนู่น
เหรอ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  เออเหรอเหรอ
เฮ้ย SK ว่ะมา ไม่ใช่ มั่วละมั่วละ กูเมาแหละ
มัมโค
เฮ้ยโดนหัวด้วยนะประเด็นอะ ยิงไงให้โดนอะ
โอ้ยไม่เก็บเสียงว่ะ หาปืนอันนั้นให้หน่อย
มีคนมาไหม ล่าอาณานิคม ติดฟาคายจัด
โทรตอบไม่ได้ ขอระเบิดหน่อยดิ พี่อยากว่างระเบิดจังเลย
แต่ว่าทำไมของขว้างระเบิดไม่ได้วะ
ไปดีกว่า เกด้าปีน
ตายเพราะว่าทิ้งปืนคอยดู ไม่ให้มึงเอาสกาไปรุ่นไม่ได้เอาปืนนี้
ขับรถรอแล้ว
เฮ้ยมารับหน่อยดิ
อุ้ยหัวแตก
มารับหน่อยมารับหน่อย
เก็บรถ
มารับหน่อยมารับหน่อย อยู่ไหนวะเนี่ยไกลไหม จะรอที่ถนนนะ
<laughs> กะหรี่เบอร์ตองชัด
1,500ที่ว่างไม่ใช่ละไม่ใช่ละนอก มารับหน่อยดิมารับหน่อยดิ หนูจะเดินข้าม
ๆโอเคค่ะเดี๋ยวไปด้วย
ภูเขาข้ามน้ำข้ามคลองไปหาพี่เพื่อไป
รถเต็มแล้วค่ะพี่นี่ไงรถชิปรถชิปจอดดิ
อ้าว ปล่อยมันเลยเบอร์3อะให้มันเฮ้ย
เอ้ยมีคนมีคน
เนี่ยรถจี๊ปตรงเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
อ้าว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 
หัวแตก
โอ้โห
อ้าวอ้าว
สกาลิเก้แม่งดีสัตว์
พี่แค่พี่มารับหนูนี้พี่จะตายแล้วเหรอ
เอ้ยฉันขอไปด้วยสิ
รถเต็มว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เอา
ไปตรงนั้น
โช
เนี่ย
รัวสัตว์
เฮ้ย
รถชิปก็ขับสิ
ขับไม่ได้ไม่ได้ตั้งค่า ไม่ได้ตั้งค่ามาค่ะ อยากได้ AK ว่ะหาให้หน่อยดิ
SK
ใครขับได้บ้างวะเนี่ยโอ้โห อยู่ไกลกันเลยว่ะ
เลมทิ้งกูอ่ะเออถ้ากูเจอรถบุกน้ำได้ละ มาขึ้นเลย
สี่คนเลย
สองคน
เนี่ยรถจี๊ปอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เอามันช้า เอาขึ้น
เอา
ตรงนี้โต้ตอบได้
ว้าวสกอยเกตบี
พบกับครีมพามั่ว
ตามช่วยเลยจ้า
ขับเลาะเลยขับเลาะอะไรยิงเลย อยากได้ AK ว่ะ
ชนเลย
เดี๋ยวกูล่อให้
เพื่อน จะเปิดเหรอ เพื่อนเปิดเลย ฉันเก็บของก่อน
ไม่สน
ไปดีกว่า
เก็บหมดไม่สนแล้วลูกปืนลูกใคร
เพื่อน
มี AK ไหมเดี๋ยว
กูไปแล้วกันนะ
รอหน่อยรอหน่อย
รอได้คนขับรถรีบ
โอ้
วิ่งดิ
ไปเอา AK ก่อน
รอฮัลโหล
เออ EP นี้น่าจะชิวว่ะดูท่าแล้วอะ
โอ้แรงแรง
เดี๋ยวตอนนี้เปิดโซน่าก่อน โซน่าค้นหาคนก่อนไม่มี สายว่างขอว่างเฮ้ยอีจิ๊บไง
ไม่เอา
โอ้โห
กูจะพามึงไปลุยน้ำเด็ด
เฮ้ยลงยิมอะลงยิมอะ
คนจริงว่ะ
เฮ้ยมีอีตุกด้วย
ไปตรงนั้น
ขับไปครับ อ้าวอ้าว
คนจริงว่ะ
จะไปหาชีเรสกันนะคะ หรือว่าดีว่ากูขับตุ๊กไปห้ามัน ก็ทางมันเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
ลุมลุมลุม บังอัดมันดิข้างหน้า
ตายยัง
นอกยัง
นะครับ แอ๊ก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 
เต้นโชว์ดิ วู้ยาฮูยาฮูเดี๋ยวเจอกูเอ้ย
อ้าว กดตายเฉยมึงอะอ้าวเหรอ
เฮ้ย อ้าวอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อย กำลังจะแอคเลย
โอ้โห นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
ดูเขาจะชุบกูคนแรก
ชมพูนี่น่าคนแรกอะ
โอ้โห
คอยดูคอยดู
400 ด้วยวะ
กูหน้าตาล่อสุดเด็ด
เอ้ยบังกู
บังกูไม่ได้เกิดเลย
นั่นแหละ ว่าแอคจัด
นั่นนะอย่าไปแอคมาทีเนี้ย ขอร้อง
คอนเทนต์เลย
ขอร้องอย่าแอคขอร้อง
ใครบอก แอ๊ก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 กูกดห้ามกดห้าม
แตกหนึ่ง ซ้ายขวามาหมดอ่ะ
แตกหมดอะ กำลังจะเต้นเลย
บอกแล้วบอกแล้ว ตายปืนกู
ลงไปเอาดิ
โอ้ไปก็ตาย
นั่นแหละแอคจัดอะเป็นไงล่ะ
เออขอร้องต่อไปอย่าแอค
ถ้าไม่มีลูกพี่เขานี่โอ้โหกูว่า
ตาย
คอน
กลาง
โอ้ตายตายตายพี่กลัว
เอาสู
ลูกพี่บ่ตายหรอกบอท คันโดนบอทงูนี่ กลางกันอะ
สวย
เช็ดเดอ
ดีช่วยลูกพี่ทันเออได้ละไอเค
ร์ รู้แล้ว พบอะไรกูกดผิด
ดีละช่วยลูกพี่ไว้
หากูขับรถไปย่างที่ห่ามเอ้ยตายซ้ำ
แต่เอเคมันเร็วแต่ว่ากระสุนจะหมดว่ะ โอ้ลูกพี่กูนี่ฟาร์มจังมึงอะ แบบบบุกเลยอะ
เอาฟาร์มเอาของไว้ไง
โอ้โห คนว่ะ
ตีเดิมหรือเปล่า
เออน่าจะ
แอคแอคด้วยนะ อย่าลืมแอค
สวย ดีลูกพี่ซ้อน แต่กระสุนจะหมดแล้ววะ
เลสกดไลค์กูเลย อ้าว
มึง
รอ airdrop ก่อน
มือยังบ่ประสานกันเลย
ของอยู่นี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
บินมาแล้วไหนวะ
นี่เหนียววะ เดี๋ยวเฮ้ย
อุดมาแล้ว บักเลส
โอ้เห็นละ
มีคน
สวย
วิ่งไปนู่นละ อยากคนมา
อุ้ยจะตายเนี่ย
กูเจ็บ โอ้โหคนเยอะจัดอะ
อย่าพึ่งเด้อ กระสุนจะหมดแล้ววะ
ไปที่ตรงนั้น
โอ้ยเหี้ยคนจริง
ดีเอ้แต่ลูกพี่ก็เล่นเก่งนะเว้ย ซ้อนกูดีชิบหาย
อย่าว่าเด้อ เอาระเบิดซีไปได้นะมึงโดนสอยเด้อ
อู้หู
อย่าพึ่งเด้อ
อยู่กับมึงไอ้ครีม5 ตัว
เออกูเห็นละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นับไม่ถ้วนแล้วกัน
เราอะ
อยู่กับมึงนะ299 ตัว
อย่าพึ่งแอคกันนะ เด็กคนแอคต้องโดนอะไรนะ
โอ้ คนโคตรเยอะ
คนแอคต้องโดนอะไรนะเมื่อกี้อะ
โดนตีน
ทำไมมีพี่เขานะ
ตาย
เรียบร้อยแต่พี่เขาเป็นมือสไนว่ะ แต่กระสุนกูจะไม่มีแล้วเนี่ย โหเฮียถอยก่อน กระสุนก็จะหมดว่ะ แต่มีสไนนี่
เฮ้ยดาวหนาวดึงแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาชุบมันชุบ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยแต่กระสุนไม่มีแล้วเนี่ย
โอ้ยมันชุบไป
เออแป๊บนึงดิมึงก็มานี่ดิควาย
กระสุนไม่มีเนี่ย เอาไงดี
ลาคิว
อยากลาดิ เอาตายแล้วมึงอะ
หมดยังหมดตียัง
หมดแล้วมึงก็มาช้าเกินไป
เหลือคนเดียวนะ
กระสุนก็ไม่มีอ่ะโหแล้วจะเอาอะไรไปบวกอ่ะเอาหมัดเหรอ โอ้โห ว
ของเยอะจัดโคตรจัด
อนกระสุน SK เออนี่แหละ
นี่มันของเรานี่นะ คนแอคต้องโดนอะไรนะ
ไหนวะ คนแอคต้องโดนอะไรเมื่อกี้อ่ะ เป็นไงล่ะ คิดว่าจะไหวเหรอคนเดียวยอมซะเถอะยอมซะเถอะบอกเลย เฮ้ย นี่ไหนวะ
ยิงกูยัง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงกูยังบ่เข้าเลยสภาพ
ขอร้องยังบอกเข้าแต่มึงตายสองรอบแล้วนะเลส
เด็กแอคต้องโดนอะไรอ่ะคนแอคอ่ะเออ
กูตาย
มันจะร้องอะไร
พอมันเจอคนตาย
เตรียมซะเลย
เออ3 2 1เอาเออ จบ
น้ำตกน้ำอ่ะ
นั่นแหละคนแอคต้องโดนอะไรนะ
อุ้ยทีมแบก
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า